คนละหนึ่งแชร์ได้ไหมคะ กอดบาดแผลนี่ไว้98265 98265หรอ โอเคอันนี้คือใบเขียวนะคะทุกคนใบเขียวก็จะประมาณนี้ แต่เจนุกเอาตรงๆนะวันนี้มีเซนส์เหมือนจะแตก3ตัว แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นใบเขียวงบน้อยหรือใบฟ้านะคะ วันนี้เหมือนมีเซนส์อะมันเซนส์สะกิดสะกิดนิดนึง ว่าแบบ จะแตก3ตัวปะวะถ้าไม่ออกหามกับเบิ้ลน่ะจริงๆเจนุว่าเจนุจะแตก3ตัว ถ้าไม่ออกเลขหามกับเลขเบิ้ลน่ะแตก3ตัว โอเค ใครเห็นแล้วแคปใส่ด่วนเจ๊แล้ว ชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยค่ะแล้วพิมพ์คำว่า โชคดี ใครเห็นสายด่วนเจนุกและพิมพ์คำว่าโชคดีมาค่ะ ใครเห็นสายด่วนเจนุกแคปแล้วพิมพ์คำว่าโชคดีมา ใครเห็นสายด่วนของเจนุกแล้วพิมพ์คำว่าโชคดีมาค่ะ ทุกคนมันบอกทักเรียบร้อยอย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพที่มาแปะในไลฟ์สดนะ มันโกงนะคะไปซื้อเลขกับมันนะแล้วมันจะไม่จ่ายนะคะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าโชคดีค่ะ5 4 3 2 1ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าโชคดีมาค่ะ เห็นไหมเห็นกันทุกคนเปล่า ตามน่ารักน่ารักพอซื้อน่ารักน่ารัก เจนุขออวยพรให้แม่ๆทุกคนนะคะมีโชคมีลาภ ประสบผลสำเร็จในการเสี่ยงโชคในวันนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
เลข7เลข7นี่เป็นกำลังของวันจันทร์ แป๊บหนึ่งนะ1 2 3 4 5แล้วอีกตัวหนึ่งเลข0เลข1นี่แหละตารางผมได้ซ้ำนี่ครับผมบ่มีเลข1บ่มีเลข7แล้วก็บ่มีเลข8ตารางผมนะ เผลอๆสิแตก3ตัวนี้นี่ละรอบที่แล้วผมก็จับแตก3ตัวในนี่ละเบิ่งจากตอนนี้นะ ตามนี้เลยแคปไปครับ แต่ผมบอกพี่เลยว่าถ้าพี่จะซื้อเม็ดเดียววันนี้พี่ซื้อไปเลย3 2ซื้อไปเลยครับผมบอกพี่เลยนะวันนี้เลขที่ผมชอบสำหรับ3นะมี3คู่3 2เอาพี่พิมพ์ขึ้นมาก็ได้3ที่ผมชอบนะแต่ถ้าพี่นอกเหนือนั่นพี่ซื้อไป3 4กับ39ผมไม่ว่าแล้วเด้อเพราะว่ามันอยู่ในชุดอยู่แล้วแต่เมื่อนี้3นะครับที่ผมคิดว่ามันน่ากลัวสำหรับสัญจรเนี่ยจะมี3 2 3 5 3 5นี่ก็3 5นี่พี่ก็ระวังให้ดีๆเพราะว่าออกธรรมดามันบ่ออกระวังมันสิออกมือนี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่คนบ่ค่อยความสนใจคือ30อ่ะพิมพ์ขึ้นมาเดี๋ยวผมลงให้ในกลุ่มกัน แล้วเดี๋ยวผมสิแคปแล้ว แล้วก็เมื่อเช้านี้ผมฝันเห็นเลขนะ142ผมเอามาใส่สายด่วนแล้วก็ต้อง ว่าหลายบ่ต้องมากมายมากก็ซื้อบ่มากก็พัน142ครับพี่สิไปตัดไปหยังก็แล้วแต่142อ่ะ เดี๋ยวผมซีพี่แคปแล้ว32นี่งามครับว่าเลยว่า32สวยเพราะว่ารอบที่แล้วหนองพี่น้องถามว่ารอบนี้เบิ้ลไหมผมว่าไม่น่าเบิ้ลไม่น่าเบิ้ลแต่วันนี้ผมบอกเลยว่า ให้พี่ระวังเลข3ดีๆครับเพราะหลายสำนักว่า9ดับ9ดับบน9ดับล่างแต่ผมบอกเลยว่า กองสลากว่ามีเลขดับ ผมได้เด่น9นี่แหละ ผิดถูกก็ขออภัยครับเอ้าแคปสายด่วน เลข3พี่วันนี้อย่างที่ผมบอกพี่ผมคาดไหมพี่3คู่นะมี32มี53แล้วก็มี30 38เนี่ยพี่จะเล่นก็ได้หรือไม่เล่นก็ได้เพราะว่า มันไม่เด่นนะครับสำหรับผมนะแต่ถ้าพี่ชอบพี่ก็จัดไปแต่ว่าวันนี้พี่ต้อง ผมใจพี่เน้นที่32 53แล้วก็30นะครับส่วนเลข3ตัวนะผมให้พี่เน้นตัวนี้253นะครับ ส่วนตัวนี้ผมบอกพี่แล้วว่าผมเห็นเมื่อคืนนี้ผมฝันเห็นเลข142เอาครับ แคบไป เมื่อกี้เพิ่นว่าแคบตารางบ่ทัน รอบที่แล้วผมก็เข้าในตารางนี่แหละถ้าไผไม่แม่นเพราะพี่เพื่อไปจับเอานะครับ จะทั้งใดก็แล้วแต่ล่ะมันผมว่าเลยว่ามือนี่นะ3นี่ทะยานแข็งอ่ะสุดท้ายสิไปแล้วเด้อ แบตก็สิเบิดแล้วครับ <coughs> เมื่อแรงมีลาวผมยังไม่ได้คิดลาวเลยนะ ผมยังไม่ได้คิดลาวเลย นี่ให้เบิ้งสถิติตรงนี้ได้เลยครับแล้วซิฮู้เดี๋ยวก็ฮู้ครับว่าตัวใดสิมา เดี๋ยวก็ซิฮู้ครับเพราะว่า นี่ละอยู่ในนี่ละ สิเบิ้งจังไหนก็แล้วแต่สิเบิ้งสถิติอย่างก็แล้วแต่ให้เบิ้งสถิติหวยสัญจรพี่ก็สิเห็นเลยว่ามันสิมานี่เห็นมั้ย มันสิขึ้นมาตลอดนี่มันจะขึ้นมามันจะขึ้นมานี่แต่รอบไหนที่มันออก2ตัวน่ะ เลขมันบางรอบนะมันบ่มานี่เห็นบ่ถ้ามันมีซี่แล้วมันก็สิบ่มีซี่แล้วแล้วก็สิ มันก็สิเป็นเลข5มาเพราะฉะนั้นมือนี่นะ2มันมีโอกาสที่มันสิขึ้นมาก็ได้แต่ให้พี่ จับตาเลข3กับเลข5เนี่ยดีๆ แต่ว่า เลข3นี่มือนี่นะผมว่าเลยมันเป็นเลขกำลังวันของวันจันทร์นำ จังไหนก็มา มั่นใจว่าจังไหนก็มาครับระหว่าง3กับ2นี่ผมว่า3มือนี่3มันแต่ว่าถ้าไปลาวจังใดยังไม่ได้เฮ็ดเลยไหม นี่9623เอาแคปไว้เบิ้งบ่เสื้อนะเดี๋ยวก็ฮู้ว่ามันสิออกในนี่บอ โอเคขอให้โชคดีลาวยังไม่ได้เฮ็ดเลยครับ10 โมงแล้วนี่ยังไม่ได้เฮ็ดลาวเลยมื้อนี้โอเคขอให้หมานขอให้โชคดีขอให้มีโชคมีชัยขอมีโชคร่วมกันมากก็เบิ้งมากก็ผ่านก็แค่นั้นล่ะ ก็บอกไปแล้วว่ามาเก้าไปสิว่าดับก็แล้วแต่บ่กองสลากบ่มีเลขดับ ถ้าพี่บ่มาเก้าพี่ก็ซื้อซี่ไปแต่ว่าบอกโอ้ยซื้อเก้าบ่ได้ก็ซื้อ3ไปก็แค่นั้นล่ะ เพราะดวงไผดุกก็ดวงมัน <coughs> แต่ว่า253นะผมไปจับปิงปองปู้มาเมื่อวานนี้แต่ว่าผมมาพูดเดี๋ยวหลายตัวจังเส้นจังซี่ให้หลาย ตามนั่นเลย เพราะว่าผมนะว่าผมวิเคราะห์ไปตั้งแต่นู้นก่อน ประมาณ2 อาทิตย์แล้วมั้งที่ผมให้พี่ดูปกสลากนะ ผมบอกแล้วว่า3กับ2เนี่ยให้ระวังมันน่ากลัวสำหรับรอบเนี้ย ไม่3ก็2อ่ะแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็น3วันเนี้ย เดี๋ยวก็ฮู้ครับว่า <laughs> มื้อนี้มัน ผมไม่ได้ จังไดว่ามันไม่ได้มีข้อมูลสถิติแม้ ไม่ได้มีแต่ว่ามื้อนี้นะเลขที่ผมคิดว่าบ่มานะน่าจะเป็นเลข ถ้าถามผมนะเลขที่บ่มามื้อนี้นะคือเลข8บ่มาบ่มี8ผมว่ามื้อนี้8บ่มา โอเคขอให้หมานขอให้โชคดีนี่ผมจับมานี่253ผมก็เอาไม่ได้พี่นั่นแหละ ไผซีเอาไป ตัดซื้อก็ได้แต่ว่าผมไม่ได้ให้25เพราะว่ามันออกไปแล้วปีที่แล้วมันออกไปแล้วบ่แม่นรอบสัญจรที่รอบที่แล้วมัน